สวัสดีครับ การใช้งานของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ที่หน้าเครื่องจะมีอยู่ สาม ปุ่มนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น volume ปรับโวลต์แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพันเปิดกระตุกพันนะครับ เข็มจะขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลี้ยงกระแส ตัวนี้จะใช้งานร่วมกับตัวกระตุกนะครับ สวิตช์เปิดเครื่องอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีชุดสายชาร์จแบตเตอรี่ไปให้หนึ่งชุดแดงดำนะครับ ดูขั้วให้ดีก่อนคีบนะครับ ผมแนะนำให้คีบหนึ่งขั้วไว้ก่อนนะครับ คีบขั้วบวกไว้นะครับ สวิตช์เปิดเครื่องอยู่ด้านหลังนะครับ เปิดเครื่องนะครับ แล้วคีบแบตนะครับ ตัวนี้จะโชว์แรงดันของแบตเตอรี่ลูกนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น volume ปรับโวลต์แอมป์นะครับ แนะนำให้ดูแอมป์จากเข็มนะครับ เราก็ค่อยๆเร่ง volume ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดกระตุกพันนะครับ จะมีเสียงแก๊กถ้าเราเปิดนะครับ ครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ สิบสองนาฬิกานะครับ ค่าเวลาขึ้นลงมันจะเท่ากันนะครับ ถ้าเราบิดมาที่เก้านาฬิกานะครับ มันจะขึ้นนานแล้วลงแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ สามนาฬิกานะครับ มันจะขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วลงนานนะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่ สิบสองนาฬิกานะครับ ทีนี้มันตกไปที่ศูนย์นะครับ เราอยากเร่งกระแสขึ้นมาเพื่อไม่ให้มันลงศูนย์ เราก็มาใช้ตัวเลี้ยงกระแสช่วยนะครับ ค่อยๆเร่งขึ้นมา ตอนนี้มันลงศูนย์อยู่นะครับ ถ้าเราเร่งขึ้นมานะครับ ครับ มันก็ขึ้นมาอยู่ประมาณ สองถึงสาม แอมป์ แล้วก็ไป สิบ แอมป์นะครับ ถ้าเร่งขึ้นมาอีกมันก็จะขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือชาร์จ ห้า แอมป์ไปกระตุกที่ สิบ แอมป์นะครับ ก่อนปิดเครื่องนะครับ แนะนำให้ลดวอลลุ่มปิดสวิตช์ทุกตัวนะครับ ปลดปากคีบออกนะครับ แล้วปิดเครื่องนะครับ ขอบคุณครับ